ครบแล้ว โอเคครบพูดครั้งสุดท้าย สองหมื่นห้านี่ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวต่อต่อด้วย อยากบอกก็บอกด้วย เบ เบเบ ครบแล้วด้วยเอาพอพอละ เดี๋ยวไปทำ ทำเลยละกันเนาะระบบตุ๊งตุ๊ง แล้วเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวทำเสร็จ โอ้จะเสร็จไหมนี่คืนนี้ เดี๋ยวถ้าทำผมไม่น่าเสร็จอะ ดึกแล้วด้วยทุกคนคงนอนแล้วอะถ้ามีเวลาเดี๋ยวถ้ามันเสร็จเร็วอะ จะลง story story ในต่อต่อ จะลง story เลยต่อต่อทุกคนได้ดูกัน ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะ love ทุกคนมากๆเลย ขอบคุณมากทุกคนกะว่ามาไลฟ์แบบแป๊บเดียวเพราะว่า เหงาเหงาก็เลยแบบ เออนอนไลฟ์ให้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 คนดูให้เห็นหน้าเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เอ้ยเห็นระบบตุงขึ้นมาก็เลย เออแล้วพรุ่งนี้เราทำระบบตุงไปคล้องมั่งอะไรเรามั่งดีกว่า นะ ครบแล้ว โอเคครบพูดครั้งสุดท้าย สองหมื่นห้านี่ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวต่อต่อด้วย อยากบอกก็บอกด้วย เบ